สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับมาติดตามแนวทางเลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒิครับ อ่าเลขของคุณพ่อก็ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขศูนย์ ก็คือเข้าเลขบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับคุณพ่อให้เลขศูนย์มาครับท่านผู้ชมครับ ก็เข้าหลายงวดยังไม่หลุดเลยเนาะพ่อสำหรับเลขวิ่งครับของคุณพ่อครับสำหรับคอเลขวิ่งเนาะครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวในงวดนี้เนาะครับ คุณพ่อก็ทำไว้แล้วเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับว่าคุณพ่อวุฒิอ่าได้เลขสูตรอ่าเลขวิ่งเป็นตัวไหนครับ แล้วก็จับคู่ให้ท่านผู้ชมเป็นเลขตัวไหนบ้างเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดเลยเนาะครับ
ครับ
ครับผมครับ ครับเดี๋ยวรอรับชมด้วยกันครับท่านผู้ชม รอแป๊บหนึ่งเนาะครับ เสร็จแล้วบ่ครับพ่อ
เสร็จแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พ่ออธิบายให้ฟังเนาะครับ
ครับ การวิ่งบน ศูนย์กับเจ็ดงวด เพราะว่าศูนย์มันสิมาอีกอยู่ งวดนี้ล่ะ
ครับ
พอพองวดนี้พ่อหายเลข เลขสามสามสามตู้ไทยเลขไทยรางวัล
วัน
สามตู้สองหาง
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับสองหาง
ครับ
พ่อหายศูนย์หกเจ็ด กับศูนย์สี่หก
ครับ
สองหางละเลขเลขอันนี้พ่อก็ให้หกเจ็ดกับเจ็ดแปด ตอนนี้ละบนวิ่งบนวิ่งล่างพ่อให้สองหาง แต่ว่าพอมักสี่งวด พ่อให้สี่หากับ แปดหา
ครับพ่อวงกลมให้นะครับว่าพ่อมักเลข บนเลขล่างนี่มักตัวใดครับเลขที่ให้เนาะ ก็คือเน้นให้นะครับ มักที่สุด
นี่ละ สามตัวพอมัก ศูนย์สี่หกเลขบนเลขล่างพอมักสี่หาเลย
อืมครับ เอาพอเบิ่งมอๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเลขสูตรเลขวิ่งเลขคำนวณของพ่อวุฒิครับ อ่าสลับเลขวิ่งที่คุณพ่อให้มายังไม่ทันได้หลุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ส่วนมากจะผิดตรงที่ว่าเลขจับคู่เนาะพ่อครับ
ครับจับคู่บัวเข่า
ครับจับคู่ให้ผิดครับแต่มันออกเลขตัวที่ไม่ได้จับให้ออกตลอดเลยเนาะพ่อ
ครับ
อืมครับครับอันนี้ก็คือวิ่งบนครับศูนย์กับเจ็ดครับคุณพ่อวุฒิบอกว่าชอบเลขศูนย์มากครับ
ครับ
สำหรับเลขบนครับ อ่าคุณพ่อบอกว่าในงวดนี้เลขศูนย์น่าจะมาครับท่านผู้ชมน่าจะมาครับ
แม่ น่าจะมาดีบ่ดีมันสิเป็นหลักร้อยคือเก่า
อ่า แม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
อืมครับอาจจะอยู่ที่หลักร้อย
ครับ
ครับอ่าแล้วก็คุณพ่อก็ จับจับคู่ให้เนาะครับเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ครับก็คือศูนย์หกเจ็ดครับศูนย์หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่หกเนาะพ่อ
ครับ
ครับแล้วก็คุณพ่อวงกลมไว้ให้ก็คือชอบศูนย์สี่หกมากๆครับที่วงกลมไว้ให้ครับสำหรับเลขหกก็ให้ระวังเลขเก้าไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ครับอ่าสำหรับเลขสองตัวก็จะมีหกเจ็ดกับ เจ็ดแปดครับท่านผู้ชม
ครับ
หกเจ็ดกับเจ็ดแปดเนาะครับวิ่งล่างครับวิ่งล่างก็สี่กับแปดครับสี่กับแปดเช่นเคยครับที่ขีดเส้นใต้ไว้ให้ก็คือเลขที่คุณพ่อชอบมากสลับเลขล่างเนาะครับ เลขล่างสองตัวล่างเนาะพ่อ
ครับ
ครับก็เป็นเลขสี่ครับที่คุณพ่อชอบจับคู่ให้แล้วก็วงกลมให้ก็คือสี่ห้าครับสี่ห้าที่วงกลมไว้ให้ก็คือตัวที่ชอบมากที่สุดครับสี่ห้าเนาะครับ
ครับ
ส่วนแปดห้าก็เป็นตัวรองครับแปดห้าครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเนาะครับก็แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูเนาะครับ บางครั้งอาจจะตรงใจก็ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อให้มาเนาะครับก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าทุกสิ่งก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับบางครั้งก็ออกตรงๆบางครั้งก็ผิดพลาดครับก็ให้กำลังใจคนที่ให้แนวทางเนาะครับ อ่าในงวดนี้ก็ มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับถ้าชอบถ้าตรงใจก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ ถือว่า ผิดพลาดไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเลขจับคู่แต่เลขวิ่งนี่
ครับ
อ่าเข้าหลักร้อย
เข้า ครับ
เลขศูนย์ที่ให้มาก็เข้าหลักร้อยครับ
ครับ
อืมครับ อ่าคราวนี้เราก็ได้ เลขวิ่งของคุณพ่อวุฒิเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี หลายท่านถามมาเช่นเช่นกันครับเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบเลขวิ่ง ครับ
ครับ
แล้วก็เลขสามตัวสองตัวเขาก็จะพิจารณาดูเอาเองเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็ มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ครับ โอเคครับหลังจากนี้คุณพ่อวุฒิก็จะอ่าเมื่อเช้าไปไหนมานะครับพ่อ
พอไป ไปกรีดยาง
อ๋อเมื่อเช้าไปกรีดยางมาครับ
แม่น
อืม อ่าครับโอเคครับเสร็จจากนี้ก็สิไปต่อบ่ครับหรือว่าจังได
บ่ พออยู่ล่ะ อยู่บ้านก็สิไปนาหน่อยหนึ่ง
พักผ่อนแล้ว อ๋อครับครับโอเคครับคุณพ่อมีหยังสิเว้าเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
ก็ บ่มีหยังดอก ก็แต่ว่างวดนี้ พอ พอมั่นใจเลข เลขบน เพราะว่าล่างมันบ่ใคร่มา ล่างมันบ่ใคร่มา เพราะว่าศูนย์มาบนแน่นอนงวดนี้
อ๋อก็คือเน้นศูนย์ที่เลขบนเนาะก็คือหลักร้อย
ครับ ครับ ครับ
ครับ อ่าแต่ก็ไม่แน่อาจจะหลักสิบหลักหน่วยก็ก็ไม่แน่แต่คุณพ่อคิดว่าน่าจะมาเลขท้ายของวันที่หนึ่งสามตัว
ครับ ครับ
แน่นอนโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ